สำหรับการขี่ม้าสำรวจแมปของเรา ตอนนี้ก็ขี่ไปตามทางรถไฟนะครับ เฮ้ย เสียงปืนปะเมื่อกี้
Yeah.
หืมมีเสียงปืนว่ะ แวะดูหน่อยแล้วกัน ตรงนั้นปะ ตรงไอ้ริมน้ำอะไป แวะไปดูหน่อยนะ เหตุไฉนถึงมีคนมายิงปืนอยู่แถวนี้ ยิงอะไรวะ มีม้าตัวหนึ่งแล้วก็มีคนยิง ยิงเป้าวะ ซ้อมยิงเป้าวะ
Hey there, partner.
เฮ้ยว่าไง พวก
You interested in a little friendly competition?
เหมือน
You a shooting man? I've been looking for a challenge and I ain't found one yet.
ท้า พนันได้
What'd you say?
Huh.
เอาหน่อยปะล่ะ
Why don't we find out?
ยิงขวดน่าจะยิงขวดแหละเอามา
Good.
ลองดูหน่อย
Whoever shoots the most bottles wins, okay?
ห้าเหรียญนะจ่ายไปห้าเหรียญลงพนันกันห้า เหรียญ
All right. All right. Stand alongside me.
โอเคพร้อม แล้ว
As soon as you pull your weapon and aim, we let fly. Okay?
จัดไปเลยครับแข่งยิงขวดไว้
Go.
หมดยัง
Uh,
โอเค
ah!
เหมือน
Maybe you were just outgunned.
เราจะชนะนะ
I ain't happy with that, not one bit. What do you say we raise the stakes a little?
ยังอีกเหรอยังไม่จ่ายเหรอ
Come on, come make yourself some money.
มีการ ท้าต่อ
You're on.
ในรอบที่ สองก็คือ
Well, that's what I like to hear.
ให้ยิงนก
How about this? You shoot four birds out of the sky before me,
โอ เค
we'll call it a day.
มายิงนกแข่งกัน
All right, rules are simple. We're doing first to four.
ใช้ปืนอะไรดีลูกซอง ไหม
You can count to four, I hope. Stand close. As soon as you see 'em, start shooting.
เคลียร์เริ่มยิงได้
Wait for it.
นกอยู่ไหนวะ
There they go now. Shoot!
โอเคยิง นกอยู่ไหน เฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบน ยิง ไม่โดนว่ะ ต้องใส่ ใช้ปืนผิดมันใช้ลูกซองไม่ได้ เปลี่ยนไหม
Yeah!
เอ้า
<laughs>
แพ้เหรอ
Not bad, but not good enough. Maybe next time.
เอาชิบหายแพ้แล้ว
Oh, well, you tried, but you lost.
วะ
And now you owe.
อะไร อ่ะยังไม่ได้ยิงเลย ต้องจ่ายไหมเนี่ยสิบเหรียญเลยเหรอ อืมทำใจลำบากนะเนี่ยสิบเหรียญเนี่ย
Here, enjoy it while you got it.
โอเคเล่นแพ้ก็ต้องจ่ายนะครับอืมสิบเหรียญเยอะไปปะเนี่ย
Until the next round, I suppose.
ใครจะไปยอมล่ะใครจะไปยอมล่ะมาเอาเงินกูคืนมา
What in the hell?
เอาเงินกูคืนมา <laughs> เอาเงินกูคืนมา สิบเหรียญเลยนะเว้ยโอ้โหหายากอยู่นะ โอเคอันนี้เป็นสถานการณ์จำลองในเกมนะครับชีวิตจริงทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนนะ เรียกเอาม้าไปด้วยดีกว่า ไหนๆคนก็ตายแล้วเดี๋ยวม้ามันจะกำพร้าเอาม้าไปด้วย เดี๋ยวต้องกล่อมก่อน เรียกกล่อมม้าก่อน
You'll be all right.
เฮ้ยเพื่อนยาก ไอ้เจ้าม้าตัวน้อยไอ้เด็กดี เนี่ย speed สี่เลยเร็วอยู่นะเป็นม้าเร็วนะเป็นม้าวิ่งเร็วนะ ครับ
Girl.
โอเคไป
Let's move.
ขี่ได้แล้ว ปล่อยศพไปเงี้ยเออไปเถอะไป
Yep.
ก็ระหว่างนี้ครับก็ ขี่ม้ากลับบ้านนะครับก็บรรยากาศสองข้างทางถือว่าใช้ได้เลยนะ มีแม่น้ำ มี หมู่บ้านเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง เอาม้าไปขายได้ไหมเอาม้าไปขายดีกว่า ไม่เออเอาไปเก็บไว้ดีกว่าเป็นม้าเร็วอยู่นะ
Yep.
เดี๋ยวค่อยขายทีหลังแล้วกันนะ
Hey there,
เฮ้ย
got a moment?
ใครเรียกวะ
Hey, we got a proposition for you.
มีอะไรอ่ะเรียกทำไม
Here it is. Fork over what you got.
อาวุธครบมือเฮ้ย
All right, hop on down, nice and slow.
เหมือนจะมีเหลืองว่ะ
I won't ask again.
เอาเอาชักปืนขู่เฮ้ยมีชักปืนขู่อ่ะ
Get down!
เอายิงก่อนยิงนะครับถ้าก็ยิงก่อนยิงนะเอามึงยิงกูก่อนนะเออมึงยิงกูก่อนนะ
Dumb bat. Time to close in on him.
ไอชิบหายแล้วพวกมันเยอะพวกมันเยอะ หนีสิครับรออะไร พวกเยอะขนาดนี้ มึงจะไปฟ้องนายอำเภอใช่ไหม ไปไปไป ไป เร็วไป อย่าวิ่งตัดหน้ากัน ไป เข้าเมืองไปก่อนแล้วกัน
Yeah.
โอเคไหม โอเคไหมนี่รอดหรือยัง เออ เข้าเมืองมาแล้วเรารอดแล้ว ชิวได้ม้ามาด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปขายนะ
Out of the damn way.
เฮ้ยไม่ชน ไม่ชน
Hey, boy.
เฮ้ย เพื่อน โอเค